ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สามด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางสาวนรากร เฟื่องบุญ ครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีเมืองใหม่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดอุบลราชธานี เสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวนรากร เฟื่องบุญ เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ภูมิลำเนา อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนสะพือวิทยาคาร อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เมื่อวันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ด้านการจัดการเรียนการสอน ปฏิบัติหน้าที่การสอน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักศึกษาระดับประถมศึกษากลุ่มผู้สูงวัยตำบลนาคำ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบสาม คน งานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานอำนวยการ งานการเงิน บัญชี งานทะเบียน งานบุคลากร งานสารบรรณ งานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา งานแผนงานและโครงการ งานนิเทศติดตามและประเมินผล การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สาม ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าได้แสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตนตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ในด้านการพัฒนาวิชาชีพครู พัฒนาบุคลิกภาพ อย่างต่อเนื่อง มีความมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน รักเมตตาเอาใจใส่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และสามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนประชุมมาทำงานตรงเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง สร้างความเสมอภาค ความเป็นธรรม รู้จักให้อภัย ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ถ่ายทอด ปลูกฝัง ทุ่มเท เสียสละ ในการจัดการเรียนการสอน เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูเชิงบวก มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างนวัตกรรมใหม่ การรักษาภาพลักษณ์ ปกป้องมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางลบ จัดกิจกรรมส่งเสริมค้นหา สร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่เอื้อและส่งเสริมต่อการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และการพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบผู้เรียนโดยมีการศึกษา และรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษา และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ร่วมกิจกรรมฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับเพื่อนครูทั้งในสถานศึกษา และนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการจัดทำกิจกรรม โครงการภายในสถานศึกษา โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม จัดลำดับความสำคัญของงาน เพื่อให้งานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ห้า งานกิจการตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน ตามหน้าที่และความรับผิดชอบ เช่น การจัดทำสื่อออนไลน์ การจัดทำสื่อการสอนรูปแบบต่างๆ นวัตกรรมปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน ตะกร้าความรู้ ยิ่งอ่านยิ่งรู้ ยิ่งรู้ยิ่งเก่ง ในสังคมปัจจุบันเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีการสื่อสารที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ข้อมูลที่เคยอยู่ในรูปแบบสิ่งพิมพ์ ที่จัดเก็บไว้ให้บริการในห้องสมุด เปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บข้อมูลไว้ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ทำให้เกิดผลกระทบกับแหล่งเรียนรู้ทุกประเภท โดยเฉพาะห้องสมุด แหล่งเรียนรู้ในชุมชน บ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้การอ่านหนังสือเป็นการพัฒนาตนเอง และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมาก ในการพัฒนาคนและพัฒนาสังคม การอ่านหนังสือของคนไทย ปัจจุบันการอ่านหนังสือของคนไทยเป็นกิจกรรมที่ไม่แพร่หลาย การอ่านหนังสือที่ดีและมีสาระยิ่งน้อยลงไป นับตั้งแต่การขาดแคลนหนังสือที่ดีและตรงกับความสนใจ การขาดแรงจูงใจและแรงกระตุ้นให้มีเห็นความสำคัญ ของการอ่านตลอดจนนิสัยรักการอ่านทั้งในและนอกสถานที่ ดังนั้นการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพิ่มขึ้นเพื่อให้ผู้เรียน เข้ามาใช้บริการได้เข้าถึงสื่อการอ่าน และมีความพึงพอใจในการเข้าใช้แหล่งเรียนรู้ เพราะกลุ่มผู้เรียนมีทุกช่วงวัย การเข้าถึงที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง อาจทำให้พลาดสิ่งดีๆ จึงเป็นที่มาของตะกร้าความรู้ ยิ่งอ่าน ยิ่งรู้ ยิ่งรู้ ยิ่งเก่ง เกิดขึ้นในชุมชน เพราะการอ่านเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการศึกษาหาความรู้ควบคู่กับทักษะอื่นๆ การอ่านเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ และการพัฒนาสติปัญญาของคนในสังคม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สาม เป็นอย่างสูง